เหตุชายที่ถูกมัดมือไขว้หลังแล้วก็ถูกใช้ปืนยิงแล้วก็ถูกนำศพมาทิ้งไว้ใต้สะพานในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชาวจังหวัดยะลาและเคยต้องคดียาเสพติดในหลายพื้นที่มาก่อนจึงคาดการณ์ว่าสาเหตุที่เสียชีวิตในครั้งนี้นั้นก็น่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ ตำรวจภูธรระแงะทำการขยายผลเหตุหนุ่มนิรนามที่ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นมัดมือไขว้หลังก่อนที่จะ ใช้อาวุธปืนลูกซองจ่อยิงที่บริเวณท้ายทอย2นัดเสียชีวิตบริเวณใต้สะพานบาตูซาลอแรหมู่ที่ 5 ในตำบลกาลิซาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อเช้าวานนี้หลังมีการประสานไปยังสภ.ต่างๆทั้งในจังหวัดและก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ล่าสุดพันตำรวจเอกอาภากรวิรูปักอารักษ์ผู้กำกับการสภ.ระแงะเปิดเผยว่าหลังมีการถ่ายภาพรูปพรรณสันฐานของผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะจุดที่มีรอยสักเป็นเลข 6 อักษรอาราบิกที่บริเวณหน้าอกส่งไปทำการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมก็พบว่าผู้เสียชีวิตก็คือนายอานัทชาวตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาค่ะเคยต้องคดีพรบยาเสพติดของสภ.ศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2562 และคดีพรบยาเสพติดที่สภ.ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเมื่อปี 64 ขณะที่แหล่งข่าวตำรวจสภ.ระแงะประเมินว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะมาจากปัญหาเรื่องส่วนตัวซึ่งผู้ก่อเหตุก็น่าจะเป็นกลุ่มที่นายอานัทนั้นรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีและอาจจะพัวพันหรือว่าเกี่ยวข้องกับการค้าขายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอศรีสาครค่ะ โดยนายอานัทนั้นอาจจะมีเรื่องขัดแย้งจากหนี้สินหรือการไม่จ่ายหนี้ค่ายาเสพติดที่นำไปจำหน่ายบ่อยครั้งจนนำมาซึ่งความไม่พอใจและลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ